ผลงานกำลังฝากตอนพี่น้องครับ
ลืมอย่างหนึ่งและยังลืมบ่ลงลืมบ่ลงและยังคงบ่ลืมทุกอย่างยังซึมเบื้องในให้จำยังทำบ่ได้ได้ทำใจให้เธอยังทำบ่ได้ได้ทำใจให้เธอยังคิดเห็นทุกเมื่อบ่มีมือสันสาคิดพอนาที่เฮาอยู่เคียงกันคิดถึงวันในมันเที่ยวมาไกลคิดฮอดลายห้อยใจห้อยนั้นคิดน้ำลายห้อยใจห้อยนั้นเล่าเล่าก่อนแกก็เป็นแฟนบ่ได้ให้เจ็บให้ จะทำยังไงหัวใจมันบ่ยอมลืมคอยหาคอยปลื้มยังซึมฟังความรู้สึกคอยจำมากไปเก็บเอาไว้ฟังในส่วนลึกจบกันแต่ความรู้สึกบ่ยอมจบใจ สักที จนวันนี้วันที่ตัวจริงมาดวงไอขึ้นทินจนวันนี้วันที่ตัวจริงมาดวงไอขึ้นทินฟ้าตัดสินหัวใจนั่งคักแล้วว่ากี่เหี่ยวแน่นอนไอเดินย้อนไปขึ้นหักกับเขาแล้วสองเฮา เป็นคนไทยก็ยินดีทุกอย่าง เป็นคนไทยก็ยินดีทุกอย่างก็เพื่อความสูญยืนยันด้วยความพอ มาขออุทธรณ์บ่หวังมาอ่อนให้อายอย่าว่า แต่อยากบอกว่าหยดน้ำตาฝนพรำทุกวันบ่ฮอดกับหมดก็บ่ขอแหกกฎสวรรค์ชาตินี้แค่เพียงแค่นั้นจบกันนั่นคือปลายทาง ความหลังสิฟังเอาไว้ ความหลังสิฟังเอาไว้ ในใจของน้องทุกสิ่งบ่ให้ตัวจริงอันนี้น้ำดอกอายคนทาไอสิบ่พอคิดฮอดทุกวันพอในฝันทุกมือคิดฮอดทุกวันพอในฝันทุกมือ แต่ความจริงคือ เขาจบแล้ว เสมอกันมาดิ ผลงานกระลองกระล่ำฝากพี่ตอนน้องค่ะ ส่งพิเศษที่มากคนบางมวลในรอบนี้ส่งพิเศษสาวสำนักงานรถแห่ด้วยนะคะ
จริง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  อ่ะจบไปนะครับวันนี้โอ้โหเสียงดังแรงมากวันนี้เต็มระบบเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการอีกวันครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงวันนี้มาชมชุดลำโพงชุดนี้นะขออนุญาตลงก่อนนะโอ้ไมค์แรงจริงๆครับแรงมากนะครับตัวนี้หกคูณหกวันนี้ลูกค้าสอบถามมาเยอะว่าหกคูณหกชุดนี้ที่สามารถอัปเดตได้ถึงแปดคูณแปดราคาที่เท่าไหร่ทำโปรโมชั่นให้ดูหน่อยหรือว่าอัปเดตให้ดูหน่อยว่าหกคูณหกที่สามารถอัปเดตแปดคูณแปดได้เป็นแบบไหนกันบ้างนะแปดคูณแปดก็มี หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่ลูกค้าต้องการว่าชอบโปรโมชั่นชุดไหนชอบรายการไหน ประมาณไหนมีงบเท่าไหร่ก็มาคุยกันได้วันนี้นำเสนอชุดนี้นะฮะหกคูณหก ที่สามารถอัพได้ถึงแปดคูณแปด power amp เพียงพอที่จะเพิ่มลำโพงอีกทั้งหมดสี่ใบกลางสองแล้วก็ sub bass อีกสองใบก็เป็นแปดคูณแปดมาดูชุดนี้มีอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่ตู้ sub bass ก่อนนะมาดูที่ตู้ sub bass ก่อนครับวันนี้นี่นะฮะ มาดูที่ตู้ sub bass วันนี้กับแผ่นดินไหวสิบแปดนิ้วนะฮะวันนี้ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับนี่บอกเลยว่าเด็ดๆตัวนี้กับลำโพงสิบแปด Pro ทู ไม้อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดทั้งหมดแปดใบ นะครับว่าทั้งหมดหกใบขออภัยครับหกคูณหกทั้งหมดหกใบ แล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับเป็น ที ดี หนึ่งนะครับ ที ดี หนึ่งนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับลูกยางกันกิ้งหูจับเหล็กนะครับไม้อัด คุณภาพไม้อัดแท้ไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นคุณภาพนะครับตัวนี้ยี่สิบมิลนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นเพจลมพลนะข้างหลังนะชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนตะแกรงปั๊มแล้วก็มีฟิลเตอร์โรงงานให้ครับมีฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนี่ครับฟิลเตอร์ทั้งหมดให้ครบเซ็ตหมดทุกอย่างเอามาดูที่ ดอกลำโพง sub bass ก่อนครับนี่ลำโพง sub bass ครับนี่นี่ครับโอ้โหนี่ครับนี่ดูหน้าครับซับบูเฟอร์สิบแปด Pro ทู นะครับตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ดู Spider Voice สี่นิ้ว เนี่ยไว้สี่นิ้วดูใกล้ๆตัวนี้ครับนี่ไว้สี่นิ้วนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับดีพันสองร้อยวัตต์นี่ครับ ไอ ดี รุ่นสิบแปด Pro ทู นี่ครับดอกลำโพงนะครับกระเดื่องนี่อัดไปเลยครับอัดแน่นๆตัวนี้ส่วนเสียงกลางก็เป็นรุ่นนี้ครับโกโบรินี่นะฮะหนึ่งเก้าศูนย์ หกร้อยวัตต์ตัวนี้ครับโกโบริโค้งหล่อไว้สามนิ้วนี่ครับนี่ท่านที่ชอบแนวเสียงแบบอัดแรงๆตัวนี้ครับนี่นะชุดนี้และโครงหล่อทั้งระบบเลยนะไม่อัตราภูเขานะครับสิบแปดนิ้วนี่ครับมีเฟรมแขนให้เรียบร้อยลำโพงเป็นรุ่นนี้ครับนี่หกร้อยวัตต์และเป็น unit คอมสี่สี่ network ในตัวครบเซตทุกอย่างนะทั้งหมดหกใบ sub bass หกใบไม่อัตราภูเขามาดูที่หัวเครื่องตรงนี้นี่มาดูที่หัวเครื่องตรงนี้ มาที่มิกเซอร์ก่อนนะมาที่นะมิกเซอร์ก่อนมิกเซอร์เป็นรุ่นนะนี่นะครับ เอ็ม ที สิบหก ยู เอส บี มี ยู เอส บี Phantom สี่สิบแปดโวลต์บลูทูธ สี่กรุ๊ปนะนี่นี่สี่กรุ๊ปสี่ parametric นะครับสี่ aux เอฟเฟกในตัว pan ซ้ายขวาปุ่ม on off นี่ครับนี่ถ้าเราปิดนี้มันก็ไม่ดังครับนี่ปิดกดนี่ on off นะครับนี่ เอฟเฟกนี่ยี่สิบสี่โปรแกรมเอฟเฟกนะครับมี aux อิสระแยกอิสระนี้สิบหก channel แล้วนี้นะอ่าผ่านไปแล้วก็ power amp เอ็ม ที สี่พันแปด นี่นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณสี่แล้วตัวนี้ขับที่สี่โอห์มนี่ครับถือว่าลงตัวแล้วก็เสียงกลางเป็นรุ่น เอ็ม ที สี่พันสี่ ขับที่สี่โอห์มเหมือนกันแล้วก็มี อี คิว มี cross แล้วก็ไมค์ลอยพิเศษตัวนี้หน่อยไมค์ลอยสองตัวนะไมค์ตัวนี้จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้เป็นขึ้นขึ้นตัวใหม่นะนี่ จูนขึ้นไม่ได้สแกนนะตัวนี้จูนเลยครับนี่จูนขึ้นปรับความถี่ขึ้นให้ตรงนะเนี่ยเป็นขึ้นตัวใหม่ถูกต้องตามกสทชนี่นะขึ้นแปดร้อยขึ้นทั้งหมดแล้วนี่ครับนี่ตัวนี้นี่ครับเนี่ย นี่ครับแปดศูนย์สาม แปดศูนย์ห้า หกสองห้าปลั๊กไฟรุ่นมีโวลต์ตัวนี้ครับมีโวลต์อ่าแล้วก็ rack ตัวนี้ สิบสอง ยู rack สามฝานะตัวนี้ rack สามฝา มีฝาปิดหน้าปิดหลังแล้วก็ปิดข้างบนมีล้อหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะสำหรับชุดนี้หกคูณหกลำโพงโครงหล่อทั้งระบบอยู่ที่ หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ชุดนี้มีการขยับราคานิดนึงจาก หนึ่งแสน ห้าพัน มันเป็นแสนหกพันตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทหกคูณหกทั้งระบบชุดนี้ลำโพงโครงหล่อถ้าจะลดเป็นสเปคโครงปั๊มก็ถูกลงมาอีกครับไม่ถึงแสนนะลดสเปคดอกลงมาอย่างนี้ก็จะไม่ถึงแสนตรงนี้คือเราจัดให้เต็ม steam ที่ลูกค้าต้องการหกคูณหก หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชุดนะที่เตรียมส่งตรงนี้นะชุดนี้ลูกค้าสั่งจองเยอะครับหกคูณหก หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทโปรดีเทียที่อุบลราชธานีเอาฟังเสียงฟังเสียงตอนนี้ มาฟังเสียงอีกรอบฟังเสียงอีกรอบฟังฟังเสียงชุดนี้หกคูณหกนะครับ
อยู่แม่อยู่ โอ้ยได้นางลูกมาคนหน้าผมมีกินเหล้ายามมองมองผู้ชายตาสอดส่องตามเลยเด็กคนผู้สวยนางนอกผู้ตาจ้องสองแก้มเดี๋ยวมาแก้มนวลดังจันเพชรชาได้มาผมเป็นละจังว่าเป็นบุญอายชายขอเบาชายขอเบาสิขอเมาน้ำแน่จะบางหลายแต่แต่สิกินเหล้าหอมยิ่งกินละสิ่งใจใส่สิ่งเพ่งมันว่าสิ่งชีวิตสิมวนไปทั้งสิ้นพี่รินดื่มไม่เหล้าขาวพี่รินดื่มไม่เหล้าขาวจะหนุ่มสาวสาวคุณที่ชอบอะไรเบียร์สิงห์เบียร์ช้างเบียร์ไทยเบียร์สิงห์เบียร์ช้างเบียร์ไทยคุณที่ชอบอะไรบอกให้คุณบอกมาโซดาหรือว่าเรานอกขอเชิญเต็มจอกดื่มเหล้ามากๆดื่มเพลินลิ้นแต่ต้องน้ำจะมีโอกาสว่าเราได้มาพบกันอันนั้นมีสาวผู้ดีกินแน่เธอบางหลายแท้ๆน้ำเห็นน้องได้นั่งเมา ผมหลงรักคุณผู้หญิงชอบเมาคอย
หลงรักคุณผู้หญิงชอบเมานะครับวันนี้ <laughs> อ่ะเรื่องของเพลงว่ากันไปนะวันนี้ความชอบไม่เหมือนกันกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัววันนี้อัปเดตวันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคมยามเย็นที่อุบลราชธานีนะวันที่ เก้า นะครับลูกค้าที่จะมาที่ร้านก็สอบถามข้อมูลข่าวสารต่างๆครับสำหรับท่านที่จะมาอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆที่มาชมหรือว่ามาสั่งจองเครื่องเสียงก็สอบถามข้อมูลต่างๆได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด กับชุดนี้นะลูกค้าที่เดินทางจากกำแพงเพชรที่กำลังเดินทางมาหรือว่ารับชมคลิปอยู่ตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์อยู่ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับที่สั่งจองไว้นะชุดหกคูณหกแล้วก็สี่คูณสี่นะตัวนี้น่าจะไปที่ถ้าจำไม่ผิดชุดนี้ไปที่กรุงเทพนะไปส่งที่กทมถ้าจำไม่ผิดชุดนี้จะไปที่กำแพงเพชรรับพรุ่งนี้วันที่สิบนะครับแล้วก็สองคูณสองหนึ่งชุดอ่ะชุดไหนล่ะชุดนี้นะชุดนี้ก็จะไปแถวอำนาจเจริญตัวนี้มารับเองมารับเองสองชุดนี้อำนาจเจริญนะครับแล้วจะมีสี่คูณสี่อีกที่ลูกค้าได้รับวันที่สิบนะครับถ้าที่สั่งจองสินค้าก็สามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด โปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมที่อุบลราชธานีไม่มีอะไรที่ดีสุดแล้วก็ไม่มีอะไรที่ ต่ำสุดนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะสิ่งที่ดีสุดสำหรับเครื่องเสียงที่จะตัดสินแล้วก็ชี้วัดว่าตัวไหนดีสุดไม่ดีสุดก็คืออย่างที่ผมเคยพูดไว้นะว่าสิ่งที่ดีสุดก็คือเราพอใจที่จุดไหนก็คือนั่นแหละสิ่งที่ดีสุดสำหรับเราพอใจในชุดสี่คูณสี่ก็สี่คูณสี่ชุดนี้แหละถือว่าถูกละใช่แล้วสำหรับเราก็คือสิ่งที่ดีสุดแต่คนอื่นอาจจะว่าหกคูณหกคือสิ่งที่ดีสุดสำหรับเรานะครับเพราะเหมือนที่แตกต่างทุกอย่างไม่เหมือนกันครับรักคนละแบบชอบคนละสไตล์ถ้าชอบเหมือนกันก็ได้ภรรยาคนเดียวกันไปแล้วนะถ้ารักเหมือนกันคงได้ภรรยาคนเดียวกันไปแล้วเหมือนกับป๋าตองว่านะนะขอบคุณทุกการติดตามชุดนี้หกคูณหก หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทไม่อัตราภูเขาลำโพงโคมรอนะฮะ พันสองร้อยวัตต์ปะทะหกร้อยวัตต์เสียงกลางเนี่ยที่ที่หนึ่งวันนี้แถมฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างชุดนี้ครบเซ็ตพร้อมใช้งานรับงานต่างๆได้ไมค์ลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้เสียงหนาตรงนี้ไมค์ลอยตัวนี้เสียงหนามากครับตัวนี้เสียงหนาฟังก์ชันครบเซ็ตทุกอย่างนะฟังเสียงไมค์เสียงเอฟเฟกต์นี่ฮะเอฟเฟกต์ เช็คเช็ค ทดสอบสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับ นี่เสียงเอฟเฟกต์ถือว่าชัดครับชัดมากตัวนี้เนี่ยเสียงประมาณนี้นะอ่ะก็ฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับนี่เอาขึ้นแขวนนี่แขวนที่นั่งร้านอย่างนี้ครับนี่หกคูณหกนี่โอ้โหถือว่าฟังก์ชันครบเซ็ตพร้อมใช้งานนะมาตัวนี้พิเศษหน่อยถ้าคลื่นชนกันเราก็เปลี่ยนคลื่นตัวใหม่ได้เวลาขึ้นใหม่จะกันไปงานกีฬางานเทศบาลงานต่างๆงานชุมชนที่มีไมค์ลอยเยอะๆนะครับที่ใช้สิบตัวยี่สิบตัวแล้วขึ้นมาชนกับคลื่นเราอย่างนี้นะเราก็จูนขึ้นใหม่ปรับขึ้นใหม่ไมค์ก็ใช้งานได้ตามปกติข้อดีของไมค์ที่จูนขึ้นได้นะชุดนี้หกคูณหก หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีเก้าพฤษภาคมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เหลือยังดอกนอกจากความตายหาอายังขาดน้องบ่ได้ขอเวลาให้ น้องแน่จ้า น้อง ขอเวลาทำใจในเด้อจังหน่อยค่ะ อย่าเฝ้าได้อย่าเฝ้าว่า
บ่ทันได้ว่าหยัง
ไปบอกเขาซะขอเวลาอีกบ่ดนดอกซาเคลียร์ความเจ็บออกไว้ข้างนอกใจทรมาน